เพราะฉะนั้นธีมที่ไบค์คอไปเรื่องพวก rebound ของหุ้นส่งออกอาจ
จบแล้ว
จะจบไปเร็วนิดนึงนะฮะ
ครับ
มาข่าวหน้าหนึ่งเลยดีกว่านะครับ เรื่องของวายุภักษ์นะครับ คือรายละเอียดออกมาค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าข่าวหุ้นเป็นคนตีข่าวนะครับ น่าจะไปคุยกับคุณลวรณนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงการคลังนะครับ เห็นให้ข้อมูลมาเนี่ยว่าจะมีการเสนอขายหน่วยลงทุนให้กับบุคคลธรรมดาเนี่ยวันที่ 16-20 กันยา
อืม
ก็เดือนนี้แล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วมากเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยปกติก่อนจะขายเนี่ยตัวของ Fund Fact Sheet ก็ต้องมีให้เห็นก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องมาดูกันนะครับว่าตัวของการันตีผันผลตอบแทนจะเป็นยังไงนะครับ ในล็อตที่แล้วเนี่ยการันตีผลตอบแทนปันผลขั้นต่ำมัน 3% ถึง 7% นะครับ ปันผล 3% พูดผิดแต่ว่าในตัวของแคป
อืม
กำไรสูงสุดมันอยู่ที่ 3% ถึง 7% ประมาณนั้นนะครับ
อืม
ก็ต้องมาดูกันนะว่าเขาจะให้ปันผลขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าตรงนี้เราพูดเสมอว่า ที่เราเคยทำเจาะลึกวายุภักษ์คุณน้องไบร์ทเนี่ยเขียน paper แล้วก็มีคลิปวิดีโอด้วยอาจจะย้อนดูได้ก็คือการันตีเก่าเนี่ย 3% ช่วงนั้นคือดอกเบี้ยนโยบายมันค่อนข้างต่ำอยู่แต่พอตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบาย 2.5 เนี่ยถ้าให้แค่ 3 เหมือนเดิมเนี่ยมันอาจจะดูไม่จูงใจเท่าไหร่อาจจะต้องมีการเพิ่มตรงนี้หรือเปล่าซึ่งก็ต้องยอมรับว่าตัวเลข
ครับ
เป๊ะๆหรือตัวเลขจริงเนี่ยมันยังไม่ได้เห็นนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นรูปแบบเดิมที่มีการันตีนั่นเองถ้าเป็นแค่เราเห็นบอนด์ตัวพันธบัตรที่รัฐบาลขายล่าสุดก็อยู่ที่
อืม
3.5 นะครับก็แสดงว่าอาจจะเป็นเบสตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลุ้นกันนิดนึงแต่ว่า
อืม ครับ หมายว่าอย่างน้อยต้อง 3.5 นะ
ใช่ก็
คือ 3 เหมือนเดิมนี่มันไม่ดึงดูดพอแล้วในช่วงนี้
ใช่ก็อาจจะทำให้ตัวเลขที่ต้องการแสนถึง150,000 ล้านเนี่ยอาจจะไม่ถึงเพราะว่าตัวเลขไม่จูงใจนะครับแล้วก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าอันนี้เป็นข่าวนะคือยังไม่ได้เห็นตัว จากนโยบายจริงๆยังไม่ได้เห็นเอกสารจากทางรัฐจริงๆนะครับแล้วก็ ส่วนตัวแอบแปลกใจนิดนึงเพราะว่าเห็นจะขายวันที่ 16 ถึง 20 ซึ่ง 16 เนี่ยยังไม่ได้ประชุมครม.ในสภาเลยด้วยซ้ำนะแล้วมันจะขายได้เร็วขนาดนั้นหรือเปล่าอาจจะดีเลย์จากตรงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าออกมาในลักษณะแบบนี้แสดงว่าต้องมีแผนต้องมีอะไรที่อยู่ในมือที่พร้อมจะทำอยู่แล้วนะครับนี่ก็เลยเป็นในเชิงบวกละกันว่าอันนี้แสดงว่าไม่น่าพลิกโผแล้วว่าวายุภักษ์เกิดแน่นอนนะครับ
ครับ อืม ใช่ครับเพราะว่าวายุภักษ์เนี่ย1คือมันไม่ต้องใช้งบอะไรเพิ่มนะมันเป็นหุ้นที่มีอยู่แล้วแล้วก็เอามาระดมทุนนะครับก็ไบร์ทอะเดาเองว่าอย่างน้อยตัวของการันตีผลตอบปันผลแต่ละปีเนี่ย
อืม ใช่
ต้องอยู่ประมาณสัก 3.5 ถึง 4% เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่พี่มนต์บอกพันธบัตรรัฐบาล10ปีที่ขายผ่านตัวแอปเป๋าตังเนี่ยที่มันทำลายสถิติไม่กี่วินาทีเนี่ยขายหมดเนี่ยมันให้ตั้ง
<chuckles> ใช่
3% กว่าๆนะครับตัว 10ปีและไอ้ตัวกองวายุภักษ์เนี่ยจริงๆฟีเจอร์ของระยะเวลามันก็คือ10ปีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเปรียบเทียบกันได้ค่อนข้างตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเกิดแค่ 3% แปลว่าอาจจะจูงใจไม่พอเขาก็จะมีความเสี่ยงที่ระดมทุนได้อาจจะน้อยกว่าที่คาดเพราะเขาอยากได้สัก
อืม
150,000 ล้านนะครับมากระตุ้นตลาดหุ้นไทยนะครับ
ใช่
ส่วนพอตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นนักลงทุนทั่วไปก่อนนะครับการจองเห็นให้ข้อมูลว่าเป็น small lot first นะครับขั้นต่ำ 5,000 บาทพอ รายย่อยจองเสร็จครบปุ๊บก็จะเป็นสถาบันนะครับนักลงทุนสถาบันก็ 18-20 นะครับซึ่งตามแหล่งข่าวนะครับก็คือธนาคารใหญ่ๆอย่างไทยพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ย เห็นรายชื่ออยู่เหมือนกันก็คือมีจ่อเข้าลงทุนแล้วนะครับจากแหล่งข่าว
อืม
ถ้าเกิดย้อนไปดูตอนของปีนู่นเลยครับจริงๆถ้าดูสัดส่วนนะแบบ 60-70% มันเป็นสถาบันการเงินนะที่ซื้อหน่วยกวายุภักษ์ในตอนปี 2546 ตอนนั้นนะครับตอนนี้ไบร์ทก็แอบคิดว่ามีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเป็นสถาบันการเงินซะส่วนใหญ่ที่เข้ามาซื้อเหมือนในรอบที่แล้วนะครับ
อืม ใช่แล้วก็ครั้งนี้น่าจะมีเน้น ESG เพิ่มขึ้นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นประเด็นเรื่อง ESG ที่ตลาดเองก็พยายามผลักดันตรงนี้ออกมาให้เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนว่าเวลาเรามองการลงทุนต้องมองเรื่อง ESG ด้วยก็เชื่อว่าวายุภักษ์ก็น่าจะไปเข้าธีมตรงนั้นเหมือนกันซึ่งก็เลยมีประเด็นที่ว่าหุ้นที่จะลงทุนเนี่ยน่าจะต้องติดในกลุ่มของ
ครับ
ESG แหละ
ครับอันนี้แปลว่าเป็นจุดที่คุณลวรณเนี่ยย้ำตั้งแต่วันนู้นแล้วที่พูดแถลงใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้จากแหล่งข่าวเข้าใจว่าเขาคงไปสัมภาษณ์มาแหละนะครับเขาก็ยังเน้นเหมือนเดิมว่าแบบ
อืม <chuckles>
ยังเน้นเรื่องคะแนน ESG ที่สูงนะครับแล้วก็ อีกอันนึงที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากการแถลงครั้งที่แล้วจากแหล่งข่าวที่ตีออกมาเนี่ยก็คือเขาบอกว่าจะเปิดกว้างการลงทุนใน small แล้วก็ mid cap
อืม
ที่พื้นฐานดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จากเดิมที่อาจจะไปกระจุกอยู่ใน Set 50 Set 100เนี่ยอาจจะมีการกระจายมากขึ้นนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะจริงๆหุ้นเขาก็กระจายอยู่แล้วนะผมเห็นพอร์ตเขาล่าสุดมันจะมีหุ้นขนาดกลางอยู่แล้วด้วยนะครับแต่ขนาดเล็กๆเลยเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ
อันนี้ ต้องบอกว่าตอนปัจจุบันหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ ESG เนี่ยมัน200กว่าตัวแต่ก็มันมีข่าวก่อนหน้านี้เหมือนกันว่าตลาดเองก็จะพยายามผลักดันแล้วก็อาจจะมีใช้คำว่ากฎหรือระเบียบเพิ่มเติมที่จะขยายในกลุ่มที่เข้าเกณฑ์ของ ESG เนี่ยเพิ่มขึ้นอาจจะไปถึง 300-400 ตัวเลยก็จะเปิดกว้างของการลงทุนไปหุ้นที่มันมีขนาดกลางแล้วก็เล็กมากขึ้นนะครับนี่ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งแหละที่อาจจะเป็นเป้าหมายของวายุภักษ์ได้แต่อย่าลืมว่าถ้าระดมทุนได้เกินแสนล้านเนี่ยคือก้อนมันใหญ่มากนะมันอาจจะต้องกระจายไปค่อนข้างเยอะก็หุ้นหลายตัวก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับจริงๆเราก็พอดีเราก็มี paper วันนี้ด้วยยังไงก็อาจจะฝากนักลงทุนไปดูนะครับนี่ก็แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี พูดคุยตรงนี้เพิ่มเติมนั่นก็ อยากแค่บอกว่ามันมี paper ตรงนี้เราจะคุยกันต่อ
ครับ